เรามาดูทริคการถอดรากของเลขใด ๆ ที่ไม่อาจจะสามารถถอดรากได้เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งใช้กับรากใด ๆ ก็ได้ ตัวอย่างแรก square root ของ 27 เนื่องจากมันเป็นรากที่ 2 เราก็จะต้องคิดก่อนว่าอะไรยกกำลัง2เราได้ใกล้เคียงกับ 27 มากที่สุด ก็เห็นว่าจะเป็น 5 เพราะ 5 ยกกำลัง2ได้ 25 ดังนั้น square root ของ 27 จึงเท่ากับ square root ของ 25 แล้วบวกเพิ่มไปอีก 2 เพื่อให้มันได้เท่าเดิม ต่อมาค่าประมาณของมันก็คือถอด root 25 ออกมาโดยตรงก็จะได้เป็น 5 แต่ก็จะต้องบวกกลับเข้าไปด้วยตัวหลังหารด้วยตัวหน้าก็คือ 2 หารด้วย 25 ตัวที่ดึงออกมาก่อนก็กลายเป็น 5 เราก็จะคูณด้วย 5 แล้วก็หารด้วยรากก็คือ 2 ดังนั้นจะได้ 5 บวก2ส่วน 25 คูณ 5 ส่วน 2 ถ้าตัดเลขเศษส่วนตรงนี้ก็เห็นว่าจะกลายเป็น1ส่วน5หรือ 0.2 ดังนั้นค่าประมาณก็คือ 5.2 นั่นเอง ลองเทียบกับเครื่องคิดเลขดูได้ ต่อมาเอารากที่ 3 บ้าง รากที่ 3 ของ 50 อะไรยกกำลัง 3 แล้วได้ใกล้เคียงกับ 50 มากที่สุด ก็เห็นว่า 4 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 64 เกินไปนิดนึงไม่เป็นไร รากที่ 3 ของ 50 ก็จะมีค่าเท่ากับรากที่ 3 ของ 64 ลบ 14 เพื่อให้ได้กลับมาเป็น 50 นั่นเอง เหมือนเดิมนะ ตัวหน้านอหนูก็คือ 64 ตัวหลังลอลิงก็คือ 14 เราจะดึงเลขยกกำลังที่พอดีนั้นออกมา ซึ่งก็กลายเป็น 4 ในที่นี้คือตัวออ่าง และรากของโจทย์ที่กำหนดก็คือรากที่ 3 หรือรอเรือ สูตรค่าประมาณที่ใช้มาจากข้อที่แล้วเนี่ยก็คือออ่างบวกลบลอลิงส่วนนอหนู คูณออ่างส่วนรอเรือ หรือจำง่ายๆว่าก็คือออ่างบวกลบลนอนั่นเอง เครื่องหมายบวกลบตรงนี้ขึ้นอยู่กับโจทย์ ในกรณีนี้เราใช้เป็น 64 ลบ 14 ดังนั้นก็จะต้องเป็นเครื่องหมายลบ ค่าประมาณของข้อนี้จึงกลายเป็น 4 ลบ 14 ส่วน 64 คูณกับ 4 ส่วน 3 ถ้าน้องตัดเลขค่าประมาณตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4 ลบ 7 ส่วน 24 ซึ่ง 7 ส่วน 24 เนี่ยก็ขอคิดง่ายๆให้เป็นประมาณ 8 ส่วน 24 ซึ่งก็จะเป็น 1 ส่วน 3 ไปง่ายๆแล้วกัน แล้วพอคิดออกมามันก็จะได้ประมาณ 3.7 ก็ลองเทียบกับเครื่องคิดเลขดู ดูตัวอย่างสุดท้ายเอาโหดๆไปเลยแล้วกัน รากที่ 4 ของ 90 เลขยกกำลัง 4 ที่ใกล้กับ 90 มากที่สุดก็คือ 3 ยกกำลัง 4 หรือ 81 แต่เราก็จะต้องบวกกลับไปด้วย 9 ก็จะได้เป็นรากที่ 4 ของ 81 บวก 9 ซึ่งตามสูตรก็จะประมาณเป็นดึงรากที่ 4 ของ 81 ออกมาก็จะกลายเป็น 3 ในกรณีนี้เป็นบวกลนออนเหมือนเดิมก็คือเศษ 9 ส่วน 81 คูณด้วยเศษ 3 ส่วน 4 ซึ่ง 3 ก็คือตัวที่ดึงออกมา 4 ก็คือรากของข้อนี้ก็คือ 4 ซึ่งก็จะได้ 3 บวก 1 ส่วน 12 โดยไอ้1ส่วน 12 เนี่ยขอประมาณกลมๆเป็น1ส่วน 10 หรือ 0.1 ไปก่อน ดังนั้นคำตอบจึงปัดเป็น 3.1 นั่นเอง ก็ลองเทียบกับเครื่องคิดเลขดูได้หากใครต้องการการพิสูจน์แบบเต็มๆ ให้ไปดูในนี้ได้ แต่ถ้าใครอยากจะลองเอาไปใช้เลยตอนนี้ ดูซิว่าได้ผลแค่ไหน ก็ให้ลองทำโจทย์ตาม 3 ข้อนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมแชร์คำตอบโดยการคอมเมนต์ลงมาด้วยล่ะ จะได้เข้าไปเช็คว่าถูกไหม